แต่งงานมา 10 ปี เพิ่งรู้สามีแอบซ่อนเมียน้อยกับลูกอีกบ้าน นี่คือเรื่องราวของความรักที่ถูกหล่อหลอมด้วยคำโกหกนานนับทศวรรษ เรื่องราวของนลิน หญิงสาวผู้ที่เคยเชื่อมั่นในความรักแท้ เชื่อมั่นในคำสาบานที่ให้ไว้ในวันวิวาห์และเชื่อมั่นในผู้ชายที่ชื่อว่าธีร์ สามีของเธอ ตลอด 10 ปีที่ผ่านมา ชีวิตคู่ของนลินกับธีร์ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบ พวกเขามีบ้านที่อบอุ่น มีหน้าที่การงานที่มั่นคง มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในทุกๆวัน นลินเคยคิดว่า เธอคือนางเอกในเทพนิยายรักที่แสนหวาน ธีร์เป็นสามีที่เอาใจใส่เสมอ ไม่ว่าจะวันครบรอบ วันเกิด หรือแม้แต่วันธรรมดา เขาก็ไม่เคยลืมที่จะเติมเต็มความรู้สึกดีๆ ให้กับเธอ ทุกคืนก่อนนอน เขาจะกอดเธอแน่น ๆ กระซิบคำว่า รักนะ ที่ทำให้ใจเธอพองโตเสมอ นั่นคือภาพลวงตาอันงดงามที่นลินเคยหลงใหล และทุ่มเททั้งชีวิตให้ แต่แล้วภาพที่สวยงามนั้นก็เริ่มปริร้าวทีละน้อย มันเริ่มต้นจากความผิดปกติเล็กๆ น้อยๆ ที่นลินพยายามมองข้าม ธีร์กลับบ้านดึกขึ้นเรื่อยๆ อ้างว่างานยุ่ง มีประชุมด่วน มีโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องเร่งส่ง แรกๆ เธอก็เข้าใจ ให้กำลังใจ เตรียมอาหารไว้รอทุกคืน แต่เมื่อมันกลายเป็นกิจวัตรประจำวัน ความรู้สึกกังวลก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ช่วงนี้งานเยอะมากเลยเหรอธีร์ ดูเหนื่อยๆนะ นลินเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ขณะจัดเน็กไทให้สามีในเช้าวันหนึ่ง ธีร์หันมายิ้มบางๆ งานเยอะจริงๆ นั่นแหละ ช่วงนี้บริษัทกำลังขยายตัว พี่ก็ต้องรับผิดชอบมากขึ้น เขาจูบหน้าผากเธอเบาๆ ไม่ต้องห่วงนะ พักผ่อนเถอะ คำพูดนั้นเหมือนยาปลอบใจชั่วคราว แต่ความรู้สึกเย็นชาที่แผ่ออกมาจากตัวเขา มันเย็นเยือกจนนลินสัมผัสได้ แต่เธอก็เลือกที่จะเชื่อใจ ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีแค่นั้น โทรศัพท์ของธีร์กลายเป็นของส่วนตัวที่ห้ามแตะต้อง เขาจะวางคว่ำหน้าเสมอ หรือไม่ก็เก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อกางเกงที่ไม่มีใครเข้าถึงได้ เสียงแจ้งเตือนบางครั้งก็ดังขึ้นในเวลาแปลกๆ กลางดึก หรือตอนที่เขากำลังอาบน้ำ ซึ่งทุกครั้งที่เธอจะเดินไปดู เขาก็จะรีบมาคว้าโทรศัพท์ไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับสีหน้าที่ดูร้อนรน ใครโทรมาดึกดึกดื่นเนี่ย เธอเคยถาม ลูกค้าต่างชาติไงนลิน เธอจะไปสนใจอะไร เขาตอบเสียงห้วนกว่าปกติ นลินเริ่มรู้สึกถึงกำแพงที่ก่อตัวขึ้นระหว่างพวกเขา กำแพงที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ด้วยความรู้สึก วันหนึ่ง ขณะที่นลินกำลังจัดเสื้อผ้าให้ธีร์เตรียมไปทำงาน เธอสังเกตเห็นกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงที่ไม่คุ้นเคย ติดอยู่บนเสื้อเชิ้ตของเขา มันไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมของเธอ มันเป็นกลิ่นที่หวานกว่า สดชื่นกว่า และเธอไม่เคยได้กลิ่นนี้มาก่อน หัวใจของนลินเต้นรัว ความคิดร้ายๆผุดขึ้นมาในหัว แต่เธอก็พยายามปัดมันทิ้งไป อาจจะเป็นกลิ่นของเพื่อนร่วมงานผู้หญิงก็ได้ เธอพยายามปลอบตัวเอง เย็นวันนั้น พราวเพื่อนสนิทของนลินแวะมาเยี่ยม พราวเป็นคนเดียวที่นลินกล้าเปิดใจคุยเรื่องความกังวล ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยพราว เธียเปลี่ยนไปมากจริงๆ นลินปรับทุกข์ น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความสั่นเครือ พราวจับมือเพื่อนแน่น เธอแน่ใจเหรอว่าเขาเปลี่ยนไป หรือว่าเธอกังวลไปเอง ฉันไม่รู้สิพราว แต่ทุกอย่างมันดูแปลกไปหมดเลยนลินเล่าเรื่องกลิ่นน้ำหอม เรื่องโทรศัพท์ และเรื่องที่เธียกลับบ้านดึก พราวครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ฉันว่าเธอต้องใจเย็นๆก่อนนะนลิน บางทีเขาอาจจะเครียดเรื่องงานจริงๆก็ได้ แต่ถ้าไม่สบายใจนัก ลองคุยกับเขาตรงๆดูไหมนลินส่ายหน้าช้าๆ ฉันกลัว กลัวว่าถ้าคุยแล้วมันจะยิ่งแย่ลง ความกลัวของนลินกลายเป็นเงาตามตัว เธอเริ่มสังเกตทุกการกระทำของเธียอย่างละเอียด มาตัว เธอเริ่มสังเกตทุกการกระทำของเธออย่างละเอียด เธอมักจะแอบดูโทรศัพท์ของเขาตอนที่เขาหลับ แอบเช็คกระเป๋าเสื้อผ้าของเขา แต่ก็ไม่พบอะไรที่ชัดเจน ทุกอย่างดูเหมือนจะถูกปกปิดไว้อย่างมิดชิด จนกระทั่งวันหนึ่ง วันนั้นธีบอกว่าจะไปสัมมนาต่างจังหวัด3 วัน 2 คืน เขาแพ็คกระเป๋าอย่างเร่งรีบ และออกเดินทางแต่เช้านลินยืนมองรถของเขาวิ่งลับตาไป ความรู้สึกแปลกๆวูบเข้ามาในใจ เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติมากกว่าทุกครั้ง เมื่อธีไปแล้วนลินตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงด้วยตัวเอง เธอเริ่มจากค้นหาในสิ่งที่ธีไม่เคยให้ความสำคัญมาก่อน เช่น ใต้เบาะรถ หรือในช่องลับของกระเป๋าเดินทางเก่าๆที่เขาไม่ค่อยใช้ แล้วเธอก็พบกับซองเอกสารสีน้ำตาลที่ซ่อนอยู่ใต้กล่องเครื่องมือในรถยนต์ของธี หัวใจของเธอหล่นวูบ เมื่อเปิดออกดูสิ่งที่ปรากฏต่อสายตา คือใบทะเบียนสมรสอีกใบหนึ่ง และรูปถ่ายครอบครัว ภาพถ่ายนั้นแสดงให้เห็นธีในชุดลำลองกำลังโอบกอดหญิงสาวแปลกหน้าคนหนึ่ง และมีเด็กชายตัวน้อยกำลังยิ้มร่าอยู่ข้างๆ พวกเขาทั้งสามดูเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์และมีความสุข ใบทะเบียนสมรสนั้นระบุชื่อของธีและชื่อของหญิงสาวอีกคน คือฟ้า พร้อมด้วยวันเดือนปีที่จดทะเบียน ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อ 7 ปีก่อนนลินทรุดลงกับพื้น โลกทั้งใบหมุนคว้าง ภาพความทรงจำตลอด 10 ปีที่ผ่านมาพังทลายลงในพริบตา ความรัก ความไว้ใจ ทุกคำหวาน ทุกสัมผัสที่เคยได้รับ มันคือการแสดงละครที่แสนเจ็บปวด เธอแต่งงานมา 10 ปี แต่ผู้ชายที่เธอรักกลับมีอีกครอบครัวมานานถึง 7 ปี 7 ปี แห่งการหลอกลวง 7 ปี แห่งการทรยศหักหลังอันแสนสาหัส ความเจ็บปวดแปลเปลี่ยนเป็นความชาชิน เย็นเยือกนลินลุกขึ้นยืนช้าๆ รวบรวมเอกสารเหล่านั้นไว้ในมือ เธอจ้องมองรูปถ่ายครอบครัวปลอมๆนั้นด้วยสายตาที่ว่างเปล่า แต่ภายในใจกลับลุกโชนด้วยไฟแค้น เธอจะไม่ปล่อยให้เขาทำลายชีวิตเธอไปมากกว่านี้ เธอโทรหาพราวทันที น้ำเสียงของเธอแหบพร่า แต่เต็มด้วยความเด็ดเดี่ยว พราว ฉันรู้ความจริงแล้ว พราวตกใจเมื่อได้ยินเสียงของเพื่อนนลิน เกิดอะไรขึ้น เธอเป็นอะไรไป ธีเขามีเมียอีกคน มีลูกด้วยกันอีกคน มานาน7 ปีแล้ว นลินพูดออกมาอย่างยากลำบาก พราวเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะตอบกลับด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความตกใจและโกรธแค้นแทนเพื่อน อะไรนะ ไอ้ธีมันทำแบบนี้ได้ยังไง นลินไม่ร้องไห้ เธอไม่รู้สึกอยากจะร้องไห้ด้วยซ้ำ ความรู้สึกทั้งหมดถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเปิดโปงความจริง และทวงคืนศักดิ์ศรีของตัวเองคืนมา เธอไม่ต้องการแก้แค้น แต่ต้องการความยุติธรรม และต้องการให้ธีได้รับผลกรรมที่เขาก่อ เมื่อธีกลับมาจากสัมมนา เขาพบว่าบ้านเงียบผิดปกติ นลินนั่งรอเขาอยู่ที่ห้องรับแขก บนโต๊ะกาแฟมีซองเอกสารสีน้ำตาลวางอยู่ กลับมาแล้วหรอคะ คุณธี นลินเอ่ยด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ไร้อารมณ์ใด ๆ ธีมองหน้าภรรยา เขาเห็นแววตาที่เปลี่ยนไป ไม่มีความรัก ความห่วงใย หรือความอบอุ่นในนั้นอีกต่อไป เหลือเพียงความเย็นชาที่น่ากลัวนลิน มีอะไรหรือเปล่า เขาสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ตึงเครียด นลินเลื่อนซองเอกสารไปตรงหน้าเขา ธีเปิดดู สิ่งที่เขาเห็นทำให้สีหน้าของเขาซีดเผือดลงทันที รูปถ่ายและทะเบียนสมรสของเขากับฟ้า อธิบายมาสิคะ คุณธี นลินพูดเสียงต่ำ10 ปีของเรา มาสิคะ คุณธี นลินพูดเสียงต่ำ10 ปีของเรา มันคืออะไรกันแน่ ธีพยายามที่จะพูดแก้ตัว แต่คำพูดนั้นจุกอยู่ที่คอ เขากลายเป็นคนไร้คำพูดไปในพริบตา ฉันให้เวลาคุณเก็บของทั้งหมดภายในคืนนี้ นลินลุกขึ้นยืนอย่างสง่างาม พรุ่งนี้เช้า ทนายของฉันจะติดต่อคุณเพื่อดำเนินเรื่องหย่าและเรื่องสินสมรสทั้งหมด นลินหันหลังเดินจากไป ทิ้งให้ธียืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังของชีวิตที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยการโกหก เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เธอรู้แน่ว่า เธอจะไม่ยอมอยู่ภายใต้เงาของคำโกหกอีกต่อไปแล้ว และผู้ชายที่ชื่อธีจะไม่มีวันได้กลับมาเหยียบย่ำหัวใจของเธอได้อีก